สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีลบช่องนะครับของ Moto APX 8000 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Moto APX 8000 วิธีลบช่องมันก็ไม่ยากนะครับ เรามาลบช่องพร้อมกันนะครับ วิธีลบช่องให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กดปุ่มรูปบ้านเนี่ยครับก็คือปุ่ม F เนี่ยครับกดไป1ทีครับปุ๊บ เพื่อจะไปเมนูที่ 36 นะครับ เมนูข้างบนนะครับ อ้าวไม่ทันนะครับ กดรูปปุ๊บต้องกดเร็วนิดหนึ่งนะครับ เมนูที่ 36 นะครับ เมนู delete เนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกด F1 ทีครับปุ๊บมันจะขึ้นให้ลบนะครับ เราจะเลือกว่าลบช่องไหนนะครับ ตัวนี้ ผมจะลบช่องที่ 3 นะครับช่องที่ 3 ช่องนี้นะครับจะลบนะครับ เสร็จแล้วให้กดรูปบ้าน1ทีครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับกด exit ออกมาครับก็คือปุ่มขวามือนะครับ ทีนี้เรามาเช็คนะครับ ตอนนี้นะครับมันมีช่องที่ 1 เห็นไหมครับ ช่องที่ 1 ข้างบน กดขึ้นไปก็จะเป็น ตัวข้างล่างนะครับเอาใหม่นะครับปุ๊บ เมนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือช่องบนนะครับถ้า เมนอยู่ตรงนี้ก็คือวอลข้างล่างนะครับ สังเกตตัวเมนนะครับ อันนี้ก็คือเมนอยู่ข้างบน อันนี้มันช่องที่ 1 เห็นไหมครับ ช่องที่ 1 ก็กดขึ้นไปเป็นช่องที่2นะครับ เมื่อกี้ช่องที่ 3 เราลบไปแล้วนะครับดูที่ว่ามันจะมีอยู่ไหมนะครับกดไป1ทีครับปุ๊บเป็นช่องที่ 4 เลยเห็นไหมครับ กดลงก็เป็นช่องที่ 2 เห็นไหมครับ เพราะว่าช่องที่ 3 เราลบไปแล้วนะครับวิธีลบช่องของ Moto APX 8000 มันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ